บ๊อบมาบ่มา มาบ่มา อู้สองเครือเพาะวาอีหลี ครับสวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมเลย กับสำหรับเช้านี้ก็ พอเพิ่นก็ชวนมายามเบ็ดเลยเด้อพี่น้อง ครับอยู่ไอ้ นี่เลยครับ ทางเข้าเด้อพี่น้อง ทางเข้าหนองเวงนี่เลยครับ เป็นจั่งใดพ่อ <laughs> ครับมียามเบ็ดกบ
จะหล่อนเหงื่อเว้ย
แล้วก็ยามไปบังลั่นเลยครับ ครับอากาศนี่หนาวหนาวเด้อพี่น้องเช้านี้นี่ <laughs> ครับต้องใส่เสื้อแขนยาวครับ เกงขายาว ครับหนาวครับบ่มีหมอกเลยครับแต่ว่า มันหนาวเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่ หนาวคัก อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นเลยครับสำหรับเช้านี้ว่าสิหมานให้บ่ ครับเมื่อคืนนี้พ่อได้จักโตพ่อได้จักโต
72
ครับพ่อเพิ่นว่าประมาณ11-12โตนี่แหละครับหม้องเก่าเด้อพี่น้อง ครับหมายข้างถนนนี่เลยครับ กับส่วนมากนี่กบมันบ่ค่อยกินนี่เพราะว่ามันลึงเหยื่อเด้อพี่น้องคนใส่หลาย กบนี่เต้นหลายครับแต่ว่า เหยื่อก็หลายเด้อพี่น้องปลาขอนปลานี่นะ แล้วก็ คนก็ใส่ดุบัดเทื่อนี้มันก็รู้ครับ หรือว่ามันลึงเหยื่อเลยคันภาษาบ้านผมนี่ ครับวันหนึ่งหั้นนี่ยามเบ็ดกบเด้อพี่น้อง <laughs> ครับบ่ได้บ่โตดอกครับเดี๋ยวหันไอ้มายามบังลั่นนี่แหละครับส่วนตัวนี้ก็เป็นบังลั่นของพ่อเลยเด้อครับนี่ ที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่เลยครับเดี๋ยวผมสิซูมให้พี่น้องเบิ่งม่อๆครับ ครับตัวนี้ก็เขาก็เอิ้นไอ้หม้องหายใจเลยครับหรือว่าหม้องให้น้ำออกเด้อพี่น้องเวลาย่อปึ๊บน้ำมันก็สิไหลออกไอ้ หม้องที่เป็นปล่องนั่นเลยครับปล่องน้ำเด้อพี่น้อง หรือว่าปล่องหายใจ กับส่วนข้างหน้านี่ก็ จะพี่น้องแนมเห็นบ่ <laughs> โอ้นี่ครับส่วนในน้ำก็เป็นทางเข้าเลยเด้อพี่น้องแนมไปน่ะเห็นเหลื่อมๆขาวๆอยู่นั่น เป็นง่าเด้อพี่น้อง ทางเข้าของเอี่ยนเลยครับหรือว่าปลาไหล ส่วนเวลาใส่ก็ ใส่ให้หม้องปากมันเลยครับหม้องง่ามันถึงพื้นเด้อพี่น้องใส่ให้มันจุดินเลย ครับตัวนี้โผล่ไปทางใดวะนี่ ครับเมื่อวานนี้หลังนี่บ่เข้าเด้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ครับว่าสิเข้าให้บ่แต่ว่าเอียนหลายเด้อพี่น้องหม้องนี้นี่ พอเพิ่นมาใส่เบ็ดกบนี่มันก็กินแต่เหยื่อเลยครับขนาด ใหญ่ที่ใส่เบ็ดกบนี่ห้อยสูงๆเด้อพี่น้อง มันก็ยังขึ้นกินเหยื่อได้ครับ แสดงว่ามันหลายครับถ้าแบบซี้ ครับสภาพไม้ก็นี่เลยครับหม้องที่พ่อเพิ่นใส่เด้อพี่น้อง เป็นป่าหญ้าหวายแล้วก็เป็นป่าผักบุ้งเด้อพี่น้อง ครับน้ำมันก็สิลงมาขอนหม้องนี้เลยครับมันเป็นข้างถนนเด้อพี่น้อง น้ำมันขอนมาจากป่าอ้อยเลยครับ ค่อยไหลมาเรื่อยๆเลยครับมันก็สิมาโฮมอยู่นี่เลยครับ เป็นบ่อเลยครับบ่อข้างถนน นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับมันก็สิยาวไปเรื่อยเลยครับข้างถนนเด้อครับ พอบ่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนเนาะ
บ่
กู้เลย
บ่ได้กู
ครับพอเพิ่นบ่ได้เอาเหยื่อมาเปลี่ยนเด้อพี่น้อง
เก่านี่โอ้
หลังนี้บ่เข้าเด้อครับเมื่อวาน
หายกู
เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้
ว่าเขาอยู่ตามธรรมเนียม
<laughs> ว้าอย่าว่าแม่เว้ย
อืม
ฮะ เข้าบ่ โอ้ <laughs> นี่เลยครับมาเลยครับผลงานเช้านี้ครับบังแรกแหกมันเนี่ยอู้ <laughs> ว่าเป็นหางเอียน
ที่ป้าก็เตียนออกเลย
เดี๋ยว เยงกับปอกเลยพี่น้อง <laughs> ไอ้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ อุ้ยหางมาแล้ว <laughs> กับรุ่นจะล้างเลยครับตัวนี้ อู้เอาละทีนี้ <laughs> อุ้ยสองตัวนี้เคยตัวเดียว
นี่ก็เงียงเอียน กำ
<laughs> เหม็นเน่า
เตียนออกเลยได้
เหม็นเน่าได้พี่น้อง <laughs> เหยื่อนี่เหม็นเหม็นเนี่ย เมื่อวานนี่มันข้าวดีดอกแต่ว่ามื้อนี้นี่เหม็นกัก นี่เลยครับ สองโตครับ รุ่นนี้เลยเด้อพี่น้องกำลังออมแซ่บเลย กำลังผัดแซ่บต้มแซ่บเลยครับรุ่นน้อยๆนี่ รุ่นแม่มันอยู่ไสวะพ่อ รุ่นใหญ่ๆเนาะแต่มันมาแต่ทางใดขนาดว่ามันแล้งมันนี่เด้อพี่น้อง
จ้า
<laughs> ปีก่อนๆนี่
มันเขา
ว่าไปเห็นลุงแกะไอ้ขี่รถออกไปก่อนเป้วไปขี่ตามบ่พอเลยไปทางใดเหรอ คุ้มขี่รถนำเนาะแต่บ่เห็นเพิ่นน่ะ อื้อน้ำไหลแฮงแล้ว เขาบ่ เป็นจังได ครับเมื่อวานหลังนี่นี่เขาเด้อครับ มีบ่ เอา <laughs> คือเสียงจังซั่น <laughs> ฮะ เอา คือเสียงจังซั่น บ่เข้านะหลังนี้พี่ว่า ผมว่าบ่เข้าดอกเด้อพี่น้องฮะ เข้าบ่ บ่เข้าครับหลังนี้ บ่เข้า <laughs> กับหลังนี้บ่เข้าเด้อครับ <laughs> ฟาวครับ
โอ้ยเขาเสมอคัก
ครับเมื่อวานนี้หลังนี้นี่เข้าครับ มื้อนี้ฟาว กับ
ไปเสียออกเด้อ
ที่ว่าบ่เข้านี่เพราะว่านี่เลยเด้อพี่น้องสงสัยมันเข้าอยู่ครับแต่ว่าลั่นดากหัวเด้อครับ <laughs> โอ้เอานี่เลยครับเห็นบ่ เนี่ยไปนี่เห็นเลยพี่น้อง มันน่าสิดุดออกเลย <laughs> ดีเลยครับ บังลั่นโพนี่ดากหัว เดี๋ยวเลยครับหูโจอยู่นี่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ฮะ เขาบ่ ฮะ กับโปเป็นย่ามแล้วได้พี่น้องอู้เขาพ่อเอามานี่พ่อ นี่เลยครับไม้นี่ก็ข้างถนนนี่เลยครับ
ยังน้อยบ่เว้ย
ฮะ กับเมื่อวานนี้หลังนี่นี่เขาสองโต้ด้วยพี่น้อง ไงวะ
ใหญ่มันคง สองตัว
โอ้สองบ่พอ
จับดีๆ
ครับเขาได้พี่น้อง เดี๋ยว <laughs> เออย่านแต่มันออกเนาะ เฮ้ย
เต้นตุ้งนังเลยเด้
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมองหันไหม ก็ย่อไว้หมด
บ่เปรี้ยวแม่ดึงเสือกตัวนี้ไว้แม่
ผมก็หามุมงามๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อครับ <laughs> โอ้ยที่ยากสิบ่แม่นอาอีบใหญ่บ่
โอ้
อู้มาแล้ว <laughs> อารุ่นโอ้ยเรียนรุ่นเดียวกันเลยตัวพ่อ เออ เรียนรุ่นงามๆน่ะ
ใช่
ยัง ตัวเดียวบ่
โอ้
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้หอยมันค่านี่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> สามแต้มแล้วเด้อพี่น้อง
นั่น
ยังบ่โอ้ยัง เอา ลองเบิ่งอีกจักตั้งมึง เฮ้ย ไปมาบ่ อู้ กับรุ่นเดียวกันเลยอ่ะ
กำไว้มันเต้นตุ้งติงเลยเดี๋ยว
ดีเลยอ่ะ รุ่นเดียวกันเลยได้พี่น้องเอียนนี่ ครับใส่กำลังพัดเซฟๆนี่เลยครับ
วันงั้นมาอัดก่อน
รุ่นจะล้างครับตัวนี้เห็นนะ <laughs> ไป เหยื่อพอเพิ่นก็บ่ได้เอามาเติมได้ครับมื้อนี้
ยังอยู่ดอก
พยายามได้จักหลังแล้ว ฮะ สามเลยเนาะ ลั่นหาหลัง ไป โอ้ ว่าแม่นหมดแล้ว <laughs> เข้าหลังละสองหลังละสองนี่ ลุงแกเพิ่นว่ามืออยู่สะพานนะเพิ่นว่าเข้าแต่มือแรกเพิ่นน่ะได้อยู่2 โลเพิ่นน่ะ ว่าแต่มือหลังเงียบเลยเหรอ้
โอ ยหลุดฝาหลุดแล้วนะ
โอ้บ่แม่นมันดันออกโลให้พ่อให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง นี่ครับห้อยมันเปิ้งฝาได้พี่น้องสงสัยไอ้เอฟใหญ่เลยถ้าแบบนี้นี่ ยังบ่ดอกนี่ ครับมันดันง่าได้พี่น้องหลังนี่
เรียบร้อย
บ่ถึก
แล้วยังอยู่มันก็ดันออกอยู่
<laughs> ครับมันดันออกด้วยพี่น้องหลังนี่
ลั่นห่างพี่น้อง้
โอ ยเสียดายเนาะ
เอานั่นมาหาพ่อเบิ่ง
ครับเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งหลังสุดท้ายครับตัวนี้ เป็นตาคือบ่
จ้า
<laughs> กับหลังมันกันนี่กับปึ้งได้พี่น้อง เอียนเทาโอ้ยลั่นเทาครับ
นั่นแค่
โอ้ แต่ว่าได้จำนี่ก็พอกินแล้วได้พี่น้อง กับพอผัดพออมแล้ว เป็นจังไดอะบางเอฟตัวนี้
แม่นเขา
ครับเมื่อวานนี่
3 ลูก
หลังนี่นี่เข้า2โต้เด้อ อ่ะเดี๋ยวลุ้นเบิ่งมื้อนี้อ่ะ โอ้ลมไหม ครับลมเด้อพี่น้องนี่ลมหนาวครับ
สิบ่หอมเหงื่อนี่บ่
เขา หมดแล้ววะ
เห็นตะกี้สิตุน
ฮะ หมดแล้ววะ
มันสิได้โคตรหลัก
อู้ ไอ้คนไปได้อยู่ ไอ้ใหญ่อยู่ อุ้ยนั่นๆๆรุ่นเดียวกันเลยพอเอียนนี่
แม่นสองบ่
ตัวหนึง
ฮะ
ตัวหนึง
อ่ะพ่อว่าสองเลย
เอา ผมว่าตัวหนึ่งเลยพี่น้องพอแล้วว่าสองเอาเดี๋ยวเบิ่ง ไหน เป็นจังได บ๊อบบ๊อบมาบ่มา มาบ่มา อู้สองเครือเพาะว่าอีหลี อู้หลุนงามๆได้เพาะ
กำ
แม่ ยังวะ นี่ครับสำหรับผลงานเสาร์นี้ได้พี่น้อง <laughs> นี่เลยครับ
หมดเลย
อยู่วาง1 กิโล ครับหลังนี้นี่หมานทุกมือเลยครับ
กำดีๆหลุดออกเรื่อยเลย
อุ้ยมือนี้นี่ได้8 โตด้วยพี่น้อง นี่เลยครับผลงานเช้านี้สำหรับไซใหญ่ปลาไหลเลยครับ โอ้บางใหญ่ๆนี่ย่ามมวนดีเนาะพ่อ ครับแต่ชอบก็ขอฝากพี่น้องเลยครับกดติดตามได้พี่น้องช่องครัวบ้านผมครับ ครับเดี๋ยวผมสิเอาเอียนเลยครับไปเทอยู่บ้านให้เบิ่งได้พี่น้องพ่อก็สิไปยามเบ็ดกบต่อเนาะ ส่วนผมนี่ต้องไปไถสวนให้เขาได้พี่น้องไป